君への想いが高鳴って限りなき力生まれる。求めるならばどこまでも変わらぬ絆ぶりが誘い合う。
เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมไซสวิตครับวันนี้ครับเราครับอยู่กันในเกม Minecraft นะครับกับไลฟ์เซิร์ฟ Hypixel นั่นเองนะครับ
เฮ้ยเราเป็นจิ้งจอกเลยนะเว้ยเราต้องใช้ไฟจิ้งจอกได้
ซึ่งเราก็อยู่ใน Bedwars นะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับเราอยู่ในรายการวันนี้วันพุธนั่นเองครับซึ่งรายการนี้ก็จะเป็นการ collab ต่างๆนะครับ ก็จะไม่ใช่การมาเล่นเกมคนเดียวนะครับตอนนี้ครับเราครับอยู่กับใครครับ
ครับเอง อ่ะเอาปะ
อยู่กับ Dragon Gaming Service ครับ
โอเคครับตอนนี้ครับเราครับอยู่กับ
โอเคโอเคนะ
Dragon Gaming Service นะครับ ซึ่งก็เป็นสมาชิก Service คนใหม่นะครับ
ตารางมีคีย์เรืองแสง
สำหรับคนที่สงสัยนะครับว่ากลุ่ม Service มีใครบ้างครับ ก็สามารถดูได้ตรง intro นะครับ
ทำไม่เห็นหรอ ไม่เลยอะในบ้านกู
โอเค เราต่อมาเอาเพชรก่อนดีกว่านะครับ
เฮ้ย มันจะมาแล้ว
มาแล้ว
ตอนนี้ตาราง
มาแล้ว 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 มาแล้ว
ไปอีกโลกกันไหมหรือว่ารอได้ดาบอีกอันหนึ่งค่อยไป
โอเคครับ ตกหนึ่งครับ ตัวต่อไปครับ
โอะ
ตกปะตกปะเขาตกใช่ปะ
ตกดิ
เราได้ฟันเฟือง
เตียงแตกแน่ครับ
ไม่ติดดิ
จังหวะนี้ครับ นั่นไงครับ
แล้วก็สีฟ้าฟ้า
เรียบร้อย
เตียงเราแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็วิ่งกลับไปครับ
ฟันเฟืองเขียวห้าฟันเฟืองขาวฟ้า
โอ้โห ตีกระเด็น เราสู้เขาอยู่ข้างนอกไม่ได้ครับ เขาตีกระเด็นไกลมากเลย อือ
เฮ้ยพี่ผมดูดีๆ แล้วมันถือดาบไม้
ใช่ใช่เพิ่งเห็น แต่มันตีกระเด็นไกลนะ
ใช่ไหมมันตีกระเด็นอะ
โอเคครับ
เรียบร้อยนะคะ คุณซีของผม
ตาแรกนะครับ แพ้ไปอย่างสวยงามครับ โอเคมาดูตาต่อไปกันดีกว่าครับ
อันนี้สลามเฟอร์เรียใช่ไหม
โอเคครับ เรามาแล้วนะครับ
โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
เดี๋ยวเราทำการครบแปดก้อน เดี๋ยวเราอัพ ทำการแบบนี้นะครับ เล่นค่อนข้างยากเลยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ยากเลย แบบนี้นะครับ
ไม่ไม่ได้
โคตรเลย
ก็
แค่ตอนสีขาว
ถามว่าเล่นยากไหมก็ยาก ยากอยู่นะครับ แบบนี้ครับ
โอเค ปลูกคืนด้วยนะปลูกคืนด้วยนะเดี๋ยวไม่มีปิ้งใช้
แบบนี้นะครับ ก็ถ้าใครแบบไม่แม่นบล็อกนะครับ ถ้าใครกระโดดไม่ค่อยแม่นนะครับ ก็ค่อนข้างพลาดครับ เพราะว่าแมตช์นี้มันเป็นตึกสูงนะครับ
เอ้ยขอขอช่วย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 
ส่วนผมก็มีนะที่คุณ
เอ้ยมันมาสีเขียวมาสีเขียวมา สีเขียวมาแล้วครับ
อย่าเพิ่ง
สีเขียวมาโอ้
อย่าเพิ่งอุทันอุทันอุทัน
อุ้ยอุ้ยตีโอ้โหตีแรง
อุทันอุทันอุทัน
อะไรอะ มาดิ
อ่ะโอเค คุณได้เหรอ
เจอ
เฮ้ย สตีมัน
เฮ้ยอู้
มัน
มันไม่ดอกมันไม่ดอก
อู้ผมตก
ไม้ ไม้โดนระเบิดหายป่ะ ไม้อะ
ไม้โดนระเบิดหายดิ
อ๋อ
มาแล้ว มันมาแล้ว
มัน
สามเดี๋ยวเอาเป็นเกียร์ได้ไหมคุณได้เกียร์ได้
เหยียบรถ
อันนี้ได้ไหม
<laughs> สีเราแตกสีแรกครับ
มันไม่ดอกนะ
ระวัง
ไม่ดอกมันไม่ดอกหรอกมัน
โอเครอดใช่ไหม
เรียบร้อย
มันได้มาแต่ไอเนี้ย
อยู่แต่บ้านเลยพี่อยู่แต่บ้านเลย
เฮ้ยแต่มันมากลางเร็วมากเลยนะ
อยู่แต่บ้านเลยนะคุณซี
ต่อมาเร็วมากอะ
เครื่องมือหาเงิน
แปลว่ามันถึงกลางเลย อ๋อ สีเขียวอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เดี๋ยว
โอ้ยเกือบแล้วเฮ้ยมันบุกมาแล้ว
ช่วยด้วยโดนพลังหกตัว
มันบุกมาแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เฮ้ยมันบุกมา
ได้ดาบหินมาแล้วจังหวะนี้ครับ
หนีหนีเรื่อง
ยังไงสตีฟ สตีฟยังไง สตีฟยังไง
หอยหอย
สตีฟโดน มาดิ
โอ้
มาคนเดียวเหรอ
เออเรียบร้อย ระวังหลังอีกตัวหนึ่ง
มาทำไมฉันทำได้
ตอนนี้เราแบบเสียเปรียบมากๆ รีบขึ้นข้างบนกันเลย
อย่าพึ่งซื้อดาบเหล็กแป๊บ
ไม่ไม่ชอบ เกมหรือเครื่องเอก
เอาไม่เก็บไว้ซื้อก่อนไม่เก็บไว้ซื้อก่อน
ไปเร็ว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 
ชอบนอน
เออช่างมันเถอะนะ
เพราะเราเลือดน้อยนะ มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราดูก่อน ถ้ามันมาถึงพวกเราจะเห็นไง แล้วเราก็จะแบบรีเลือดทันอยู่ โอเคมัน มันน่าจะเลิกสนใจสีเราแล้วป่ะ
เนี่ยเราสีฟ้าอยากรู้มันจะหลอกจริง
เพราะเราสีฟ้านะครับ
ทำไมเราไม่ดอกแบบ
โอ๊ย แล้วมันมีคนมาแอบแอบ
วิ่งเก็บเอานะ
แอบครับจังหวะนี้ครับ
เชียโคตรไรประโยชน์
เห็นมันแล้วครับ ถ้ามันขึ้นมาข้างบนเมื่อไหร่ลุมยำมันครับ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้หาไม่เจอครับ
<laughs>
มันมันกำลังปีนขึ้นมาครับ มารอตรงนี้ครับ
ทำไมเราไม่เห็นเจอลิมูรู้เลย
มันกำลังเปิดกล่องสีแล้วครับ แล้วมันวิ่งขึ้นมาครับ จังหวะนี้ครับ
อุ้ย
เจอแล้วครับจังหวะนี้ เราก็ทำเป็น แล้วก็ค้างไปที่เรียบร้อยแล้วก็ตายครับ โอเคครับ
น้องช้าโอ้โห
เรามาอยู่ map นี้กันแล้วนะครับ ซึ่ง map นี้ถามว่าเล่นยากไหม map นี้ค่อนข้างที่จะไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็เก็บบอร์ดตรงไหน โอเคตรง โอเค เอาบล็อกสีชมพู พวกเราอยู่ทีมสีชมพูนะครับ เดี๋ยวเราต่อไปเอา diamond ก่อนนะครับ
สีชมพูมุ้งมิ้งรู้จักไหมครับผม
diamond map นี้ อ๋อ อยู่ฝั่งซ้าย ไม่ต้องต่อไปฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาเป็นการต่อไปปะทะนะครับ diamond ของ map นี้นะครับ อยู่ทางด้านของฝั่งซ้ายนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวทำการต่อไปนะครับ โอเค
โอ้โอ้
สีขาว
ทำไมเหล็กมาช้าจังอะ
สีขาวต่อมาแล้ว
อุ้ยตกใจพี่
ไปการเร็วไปการเร็วไปการ
ฮัลโหลกลับมาแล้วเมื่อกี้เรา
แป๊บนึงแป๊บนึง ไกลแล้ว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  มาดิ มาทานไปหนู
เอาเอาเอ end stone ไปกัน
อะไร อะไรคือ support ฉันดี
เอ้ย มันมาแล้วเหรอ จะแตกปะเนี่ย
มัน drop ได้นะเมื่อกี้เรายังไม่ drop ได้เมื่อกี้เราก็ drop เป็น
มาทานเปล่า
ทีม
โชว์
พี่เร็ว
เราแตกปะเนี่ย
ๆเร็วๆผมคุมเตียงแล้วอุ้ยมันตกไปแล้วพี่
เออรีบ รีบเอา end stone ขึ้นมา มาแล้วบอกด้วย เดี๋ยวต่อไปเอาเพชรต่อก่อน
ยังไม่มานะ
ตอนนี้ผมฟาร์บิดไม่เป็นนะครับ แต่ก็พยายามฝึกอยู่นะครับ ซึ่งก็ ก็ ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ <laughs> เชื่อมโยงเอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว
โคตรแย่อะเวลาเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ๋อยัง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 
เชื่อมโยงกันได้ยังไงนะครับ โอเค
ขอเซฟด้วยนะเนี่ย
ปั๊บ สิบ
เรียกบอสได้เลยเหรอบอสไฟไม่ใช่สีชมพู
ดาบหินมาครับ ได้ดาบหินมาแล้วครับ
โอ้ มันหล่นอีกแล้วอะ
จังหวะ <laughs>
พี่เขาอินดี้
ก่อนมาฝึกการต่อบล็อกก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวพวกเราพวกเราไปบุกคืนมา มันต่อมาแบบนี้ถือว่ามันช่วยได้เยอะเลยนะ เดี๋ยวเราต่อไปหา
โอเคได้แล้วครับคนมิกกี้
เอามา ถอยถอยถอยกันครับ
เดี๋ยว
คุณมิกกี้ <laughs> คุณมิกกี้เหรอ
easy มากแล้วเสียงคุณหาย
ก็คนสีครับคนสี
<laughs>
ผมลืมอีกแล้ว
เฮ้ย
ปกติไม่ได้อาทิตย์ผมเรียกเขาว่ามิกกี้นะฮะ
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วบอก เอ้ย มีคนมา
ให้มันมาสิ
มันมาอีกฝั่งหนึ่งมันมาจากฝั่งเพชร
ไปแล้วเดิน
โอเค เดี๋ยวเราทำทำการต่อไปทางด้านของที่สีขาวต่อมาแล้วก็ไปแบบบุกเลยนะครับ ที่มันต่อ
ที่บ้าน
ที่มันกันเตียงได้ไม่ค่อยดีนะ
เออ
อ้าว มันต่อมากลางแบบนี้
ต่อบล็อกไปดิ เฮ้ย
อ๋อแปลว่าแบบนี้มันก็กลับไม่ได้ดิ
พี่ผมตาย อย่าเพิ่งผมตาย
โอเค ผมมาถึงฐานมาแล้ว มันไม่เห็นนะครับ
สรุปก็คือ
มันเห็นแล้ว ดาบเหล็กเหรอครับ ดาบเหล็กครับ จังหวะนี้ครับ สู้กับสตีฟดาบเหล็กครับ ยังไงครับ ยังไงครับ โอ้โห ตายครับผม <laughs> เรื่องมันใกล้ตายแล้วนะครับ
อันนี้ไปไปอีกเมืองกันละ เปิดแล้วทำไม
สีขาว สีขาวรู้สึกว่าจะเหลือคนเดียวนะครับ สีขาว สีขาวเหลือคนเดียวครับ
เออลืมแอด
เรียบร้อย
สีขาวแตกเหรอ
อ่ะ
สวย
กำ
เรียบร้อย
โอเค สีขาวหายครับ
กำลังแอด
นี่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 
อัพแล้วแอดแล้ว
อุ้ยพี่ระวังนะ
สีขาวออกจากโลกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ครับ เหลือสี่สีสุดท้ายนะครับ แมปได้มาสี่ก้อนครับ โอ้โห ได้แค่สี่ก้อนเองอะได้น้อยกว่าที่คิดนะครับ โอเค สี่ก้อนนี่เดี๋ยวเอาไปอัพชาร์ปเดตนะครับ มีทองไหมครับ สีฟ้ามา
ฟักทองอยู่ที่ไหน
ฮัลโหลพี่ผมเนี่ยหลุดอะบ่อยมากอะเนี่ยหลุดเลยอะมา
ไม่เป็นไร สีฟ้ามา
แล้วแมปมันก็ไม่หลุดโอ้หลุดละ
สีฟ้ามา
เราซื้อเราซื้อไอ้นี้
มาดิมีชาร์ป
แป๊บนึง
ได้แล้วอันนี้
เดตแล้วครับ
มันแหลก
ตีแหละ
สีฟ้าสตีฟอีกแล้วเหรอ
หัวหอมหัวหอม
สตีฟยังบ่อยอะ
ไปไปไป น่าจะมี น่าจะมีระเบิดนะต่อมาแบบนี้ นั่นไง
นี่
ถอย ถอย มันโดดลงมา
ถอย
ว่าว่าทำไม
มา
เตียงแตกว่าไงมาดิ
นั่นไง
ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการวันนี้วันพุธนะครับ คลิปใหม่นะครับ มาทุกวันจันทร์พุธเสาร์นะครับ ซึ่งก็รอดูกันได้นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม